วันนี้เรามาฟังประวัติศาสตร์ท้องถิ่นบ้านฉันกันนะ เรื่องที่ครูจะเล่าก็คือไอ้ไข่ เด็กวัดเจดีย์ซึ่งเป็นตำนานที่โด่งดังของวัดสิชล และเป็นสถานที่ผู้คนศรัทธา
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าลึกของอำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช มีวัดร้างเงียบเหงาแห่งหนึ่งซ่อนตัวอยู่ ไม่มีใครดูแล ไม่มีพระ ไม่มีญาติโยม มีแค่ต้นไม้ใหญ่กับเสียงจิ้งหรีดร้องจี๊บจี๊บ เงียบจนน่าขนลุก แต่ก็แอบมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ในความเงียบ
ณวันหนึ่ง มีพระธุดงค์รูปหนึ่งชื่อว่าหลวงปู่ทวด ท่านเดินธุดงค์ผ่านมาแถวนี้ แล้วก็พบวัดร้างกลางป่า ท่านเลยหยุดพักนั่งสมาธิใต้ต้นไม้ใหญ่ข้างวิหารเก่า ทั้งเงียบทั้งวังเวง แต่หลวงปู่ก็ยิ้มอย่างสงบ ไม่กลัวอะไรเลย เพราะใจท่านนิ่ง จนรู้สึกได้ถึงบางสิ่งลึกลับในอากาศคืนนั้น ขณะที่หลวงปู่ทวดนั่งหลับตาภาวนาอย่างสงบนิ่ง ท่านก็รู้สึกถึงพลังบางอย่างอบอุ่นอยู่รอบตัว แล้วทันใดนั้นเอง ก็มีเด็กผู้ชายตัวเล็กตัวเล็กสวมโจงกระเบน ปรากฏขึ้นอย่างเงียบๆ เขายิ้มหวานและยืนมองท่านหลวงปู่อยู่ห่างๆ ไม่ได้พูดอะไร แต่ก็ไม่ได้ดูน่ากลัวเลยสักนิด เด็กคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดา เขาคือดวงวิญญาณบริสุทธิ์ที่เฝ้าวัดนี้มานานแสนนาน หลวงปู่ทวด มองเด็กชายคนนั้นด้วยสายตาเมตตา ท่านรู้เลยว่า ดวงวิญญาณดวงนี้ไม่ธรรมดา ท่านจึงอธิษฐานจิตต่อ พร้อมยกมือขึ้น แสงสีทองนุ่มนวลก็เปล่งออกจากมือของท่าน แล้วห่อหุ้มตัวไอ้ไข่ไว้จนสว่างไปทั้งลานวัด จากวินาทีนั้นเอง เด็กชายธรรมดาก็กลายเป็นวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ผู้ดูแลวัด พร้อมช่วยเหลือทุกคนที่มีศรัทธาหนึ่ง มีเสียงดังโครมคราม โจรใจร้ายบุกเข้าหมู่บ้าน และวัดเจดีย์พร้อมกันเลย ชาวบ้านก็ตกใจวิ่งกันจ้าละหวั่น แต่จู่ๆ แสงสีทองก็ปรากฏขึ้นกลางท้องฟ้า แล้วก็ลอยลงมาเหมือนซุปเปอร์ฮีโร่ เขาชี้ไปที่โจร ดวงตาก็ส่องแสง แสงพลังพุ่งใส่โจรจนร้องลั่น คืนนั้นมีทหารพรานกลุ่มหนึ่งมาพักที่วัดเจดีย์ค่ะ พวกพี่ๆทหารก็วางกระเป๋า กางเต็นท์เตรียมตัวนอนเหมือนปกติเลยนะแต่ พอไฟดับปุ๊บ เสียงเด็กวิ่งเล่นก็ดังแว่วขึ้นมา วิ่งตุบาตับบาตับ หัวเราะคิกคักคิกคัก เหมือนกำลังเล่นซ่อนหา บางคนโดนดึงขา บางคนบอกได้ยินเสียงกระซิบข้างหู สรุปคือไอ้ไข่มาต้อนรับ
อยู่มาวันหนึ่งมะลิไปขอพรให้คุณแม่หายป่วย ไอ้ไข่จ๋ามะลิขอพรให้คุณแม่หายป่วยนะ ถ้าคุณแม่หายป่วย มะลิจะนำของเล่นและไก่มาถวาย
เวลาผ่านไปแม่ของมะลิหายป่วย มะลิมาแก้บนตามที่รับปากไว้ ตั้งแต่นั้นมาวัดร้างเงียบๆก็ไม่เงียบอีกต่อไป เพราะไอ้ไข่ เด็กวัดผู้ศักดิ์สิทธิ์กลายเป็นขวัญใจของทุกคน ใครมีเรื่องให้ช่วยไอ้ไข่ก็จะไปจัดให้แบบปุ๊บปั๊บ ทั้งเรื่องงานเรื่องเรียนเรื่องโชคลาภก็ได้หมด ถ้าบนอะไรไว้ แล้วสมหวัง ต้องมาแก้บน ด้วยของเล่น ชุดทหารหรือจุดประทัดเสียงดังเสียงดังไอ้ไข่ชอบ
พันปีแล้ววัดนี้เคยร้างเงียบเห เงากลางสิชลใต้ฟ้าเขาเขียว
ปัจจุบันวัดเจดีย์ ตั้งอยู่ตำบลฉลองอำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช
ลมพัดพาเรื่องเล่ามาแนบใจมีเด็กน้อยเฝ้าวัดไม่เคยห่างไกล
ซึ่งมีพระครูภูเจติยาภิมล อภิชิตภูโร เป็นเจ้าอาวาสเจ้าอาวาสที่พัฒนาวัดแห่งนี้ตั้งแต่ปี
คนเขาเรียกไอ้ไข่
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
ด้วยรักศรัทธา
วัดเจดีย์กลายเป็นแหล่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีผู้คนทั่วประเทศและชาวต่างชาติเข้ามากราบไหว้
ว่ากันว่าเป็นศิษย์หลวงปู่ทวดท่านใหญ่ ตามธุดงค์มาไกล
บนบาน และแก้บนและขอพรกับไอ้ไข่อย่างต่อเนื่อง
ถึงที่นี้ แต่เด็กน้อยขออยู่คอยเฝ้าวัดนี้ เฝ้าซับสักทาแทนหลวงปู่ทุกปี จนวิญญาณผูกพันไม่เคยลา ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ขอได้ไว้รับดังปาฏิหาริย์ ทำใจชนน้ำแดง ชุดทหารคนแห่มาแก้บนไม่ว่างเว้น ศรัทธาดังก้องไปทุกถิ่นแดน ชื่อเสียงลอยลงถึงเมืองไกล ไอ้ไข่เด็กน้อยผู้รักษาวัดไว้ พ่อท่านทำนิมิตให้แก่ลูกไม้ ปีสองห้าสองสามได้เริ่มสร้าง สวมชุดลายพรางมันนำดูอองอา เปลี่ยนรุ่นเรื่องก็ออกให้เชยชม คนแห่มาบนบานแทบทุกวัน จากตำนานสวรรค์นี้ยังศักดิ์สิทธิ์ไม่จาง เสียงประทัดก้องดังฟ้าสะเทือน บ้างก็ขอให้รวยให้สุขให้สมหวัง เรื่องเล่าดังก้องไปทั่วบ้านเมือง ไอ้ไข่ยังคอยปกป้องวัดนี้ตลอดไป